ทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต เราจะไปทำหน้านะทุกคน เราจะไปกำจัดสิว นี่ตอนนี้เราผมยุ่งๆหน่อยเพราะว่าเราเพิ่งตื่น ตื่นจริงๆนะทุกคน เราเพิ่งตื่นมาก วันนี้เราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงไปกินข้าว เราก็จะไปอาบน้ำนะทุกคน ไม่อยากไปอาบน้ำเลยทุกคน จริงๆ ไม่อยากอาบน้ำ ทุกคนเคยเป็นป่ะ พอตื่นมาเสียงมันจะแหบๆอ่ะ เออ <laughs> อันนี้หน้าสดนะทุกคน ไม่ได้แต่งหน้านะทุกคน หน้าสดไม่ได้แต่งหน้าเลย มาทุกคนไปอาบน้ำกัน ทุกคนรู้ป่าวว่าเราเมื่อก่อนเราเพิ่งมามัดผมเองเป็นนะทุกคน จริงๆเราเป็นคนที่แบบ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูแลผมตัวเองเลยอะผมเราแบบยุ่งตลอดเลยอะแล้วเราก็เพิ่งมาดูแลผมตัวเองตอน ตอนสามปีที่แล้วอะทุกคน ก่อนที่เราจะทาครีม เราจะคาดผมกับเราจะมัดผมให้เรียบร้อย หน้าที่เราจะใช้แบบผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ก็คือของดรสมศักดิ์คลินิกนะทุกคน มาเราจะล้างหน้ากันเลย แต่ก่อน แต่ก่อนที่เราจะล้างหน้า เราจะ เราจะแบบล้างมือก่อนนะทุกคน สบู่อันนี้ของเขาดีตรงที่แบบ เรียกอะไรนะ มันไม่ต้องแบบ มันไม่ต้องเทใช้เยอะอะทุกคน มันก็เกิดฟองแล้วอะ ตอนนี้คือเราจะทาครีมกันนะทุกคน เราทาครีมของแพนนะทุกคน เราจะเริ่มจาก ซี เอ็ม Lotion อันนี้ก็คือเราไปหาหมอใช่ไหม แล้วหมอก็ให้ยาพวกนี้มาให้เราทา แล้วก็ค่อยๆแปะแปะแปะ นี่ เวลาทาครีมแบบสิ่งที่ก็คือควรแบบฟังเพลงไปด้วย ทาครีมไปด้วย มันจะเพลินมากเลยนะทุกคน นี่เลยจ้ะ อันนี้ก็ตัวแรกของเราก็เสร็จแล้ว ตัวที่สองของเราก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเฉพาะทาแบบเฉพาะสิวนะทุกคน นี่เลย ต่อมาก็คือตัวนี้นะ ตัว anti acne ส่วนใหญ่ที่เราทาก็คือยาต้านสิวนะทุกคน ที่ทุกคนรู้ว่าเรามีสิว อันนี้ตัวสุดท้าย อันนี้คือทาก่อนนอน เราเรา เราไม่ อันนี้คือทาก่อนนอนนะทุกคน ตอนเช้าเราไม่ต้องทา เสร็จแล้วจ้าสามตัวเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะทาลิปมันด้วย อันนี้เราใช้ของวัสลีนนะทุกคน เรามาทาทาลิปกัน อืม ทาเสร็จแล้วจ้า นี้เราก็จะมาแต่งตัวกันนะทุกคน ใส่ชุดไหนดีนะ เรามีเสื้อขาวเพียบเลยอะจริงๆ ใส่ตัวนี้ละกัน หรือว่าใส่ตัว ตัวไหนดีอะ อืม เอาอันตัวนี้ละกัน ชุดขาวตัวนี้ นี้ใส่ยีนดีกว่า ใส่ยีน ตัวไหนดีอะระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เอาตัวนี้แล้วกัน เนาะอืม แต่งตัวเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกัน มานี่ ทุกคนเราจะกินนมแอลมอนด์ที่เราทำเมื่อคืนนะ อืม อร่อยมากเวอร์ แต่เราไม่ควรกินน้ำกินกับ เราไม่ควรใส่อะไรนะ น้ำมันมะพร้าว เราไม่ควรใส่น้ำมันมะพร้าวเลยทุกคนจริงๆแต่โดยรวมแล้วอร่อยเลยอะเนี่ย อันนี้คือเราทำเองนะ นมแอลมอนด์เราทำเอง เราใส่นมแอลมอนด์เราใส่วอลนัทด้วย อืม อร่อยเลยอะทุกคน <laughs> ปากเลอะ บาวออกมา บาว ออกมา ออกมาเลย ออกมาไม่ยอมออกมา บาวนี่ออกมาหาคิมคนเดียวเลย ให้คิมเกาให้ ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกทำหน้า ตอนนี้คือระหว่างรอหมอ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้าน เมื่อกี้เราไปกดสิวมา แล้วก็เราก็ไปทำเลเซอร์มาด้วย ทำเลเซอร์ไม่เจ็บเลยนะทุกคน ทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณแบบห้าโมงกว่า วันนี้เราก็ไปทำหน้ามา เราไปกดสิว เราไปทำเลเซอร์มานะทุกคน อืม แต่วันนี้เรายังไม่ทำทรีทเมนต์ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำทรีทเมนต์นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะปิด vlog แล้วนะทุกคน bye bye ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย